สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน ลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆเขาขายกันลูกละ1 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา กำลังทอดกันเลยอันนี้ที่ทอดอยู่นี้เขาเรียกอะไรครับผม
ไส้กรอกค่ะไส้กรอกทอด
ใส่ ขายยังไงครับ
ไส้กรอกขาย3 ลูก 5 บาทค่ะ
นี่ครับ สีแดงๆนี่เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
ลูกชิ้นปลาจ้ะ
ลูกชิ้นปลานะตัวนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาเหมือนกันนะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น
ไส้กรอกทอดค่ะ
ไส้กรอกฮะตัวนี้ฮะเดี๋ยวแนะนำทีละตัวนะฮะ
ค่ะ อันนี้ไก่อร่อยค่ะ
หนังไก่
อันละ5 บาทค่ะ
อันละ5 บาทนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนั้นค็อกเทลค่ะ
ค็อกเทลนะฮะ
ชีสค่ะ
ชีสนะฮะ
เต้าหู้ปลาค่ะ
อันนี้เป็นเต้าหู้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นอะไรครับผม
เต้าหู้หมูค่ะ
เต้าหู้หมู
ลูกชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลานะอันนี้เป็นลูกชิ้น
ไก่สาหร่ายค่ะ
ไก่สาหร่ายโอ้น่ารับประทานเลยทีเดียว
อันนั้นหมูค่ะ ไส้กรอกแดง
หมูเนี่ยไส้กรอกแดงนะตัวนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
หนังกรอบค่ะ
หนังกรอบตัวนี้ครับผม
ทอดมันค่ะ
แล้วตัวนี้ครับผม
ไส้กรอกนมค่ะ
อ้าวเรามาตัวนี้เลยดีฝ่าเยอะแยะเลย
ไก่จ้อ5 ดาวจ้า
ไก่จ้อ 5ดาวขายยังไงคุณแม่ค้า
3 ลูก 10 บาทจ้าของแท้นะคะ
ของแท้นะครับโอเคนี่ฮะของ5ดาวนะครับเพื่อน
ค่ะ ใช่ค่ะของ5 ดาวของแท้เลยจ้ะ
แล้วตัวนี้นะฮะปอเปี๊ยะคุณแม่ค้า
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ มีเผือกมีวุ้นเส้นค่ะ
เท่าไหร่ครับผม
4 ชิ้น 10 บาทจ้ะ
สี่ชิ้น10 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้น่ารับประทานเลยเกี๊ยว
เกี๊ยวห่อไข่ค่ะ
ห่อไข่นะครับเพื่อนขายยังไงครับ
4 ลูก 10 บาทจ้ะ
โอเคแล้วคุณแม่ค้าเกี๊ยวอย่างเดียวครับ
เกี๊ยวเปล่าค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ถุงละ20ค่ะ
ถุงละ20ตอนนี้ลูกค้ามาพอดีนะเดี๋ยวหลีกทางหน่อย
เอาอะไรดีจ๊ะ เท่าไหร่คะ ได้จ้า แยกน้ำจิ้มนะคะ20จ้ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ค้าใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณสักพักหนึ่งค่ะพี่
สักพักหนึ่งใช่ไหมครับโอเค
ใช่
คุณแม่ค้าครับน้ำจิ้มของเรามีอะไรบ้างครับผม
น้ำจิ้มเรามีน้ำจิ้มคือมีน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ
ครับแล้วก็ตัวไหนครับ
มีซอสมะเขือเทศค่ะ มีน้ำจิ้มหวานนะคะ
สำหรับเด็ก
ใช่สำหรับเด็กค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ตัวจะได้ที่หรือยังครับคุณแม่ค้า
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะ คุณแม่ค้าครับอย่าง แก๊สเนี่ยถังหนึ่งเราใช้ได้ประมาณสักกี่วันครับ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเราใช้น้ำมันพืชประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำมันพืชประมาณ10 โลค่ะ
10 โลโอเคแล้วเราลงของนี่วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ลงของประมาณ 3,000 กว่าค่ะ
อ๋อแล้วอย่างรายได้เราได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
รายได้เราก็แล้วแต่วันแล้วแต่ที่อะค่ะ
ประมาณครับผม
ราคาประมาณก็ 3,000 2,000 แล้วแต่ที่อะค่ะ
อ๋อ กำไรครึ่งๆไหมฮะ
ครึ่งครึ่งค่ะ
อ๋อครึ่งๆนะโอเคเลย
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางร้านเขายังมีข้าวโพดคลุกด้วยนะครับ นี่ครับข้าวโพดคลุกเนย คุณแม่ค้าข้าวโพดคลุกเนยขายยังไงครับ
แก้วละ20 ค่ะ
แก้วละ 20 บาทนะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องเข้ามาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ร้านนี้เป็นไงฮะ ติดใจเลยฮะ
กรอบ
กรอบ น้ำจิ้มอร่อยไหม อร่อยนะ โอเค ขอบคุณมากครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม โอเค
เอาอะไรดีคะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามานะ เดี๋ยวหลบลูกค้านิดหนึ่ง
แยกน้ำจิ้มนะคะ
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวถามเจ๊ก่อน เจ๊ขายวันไหนบ้างครับที่นี่ครับ
ขายวันจันทร์ตอนเย็นนะคะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
วันจันทร์ตอนเย็นขายตั้งแต่บ่าย 2ถึง5ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
แล้วมีวันอื่นอีกไหมฮะ
แล้วก็มีวันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ ตั้งแต่ตี 5ถึง9 โมงค่ะ
แล้ววันนี้วันอะไรฮะ
แล้วก็วันศุกร์ค่ะ
กี่โมงครับผม
ตั้งแต่บ่าย 2ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ค้านะครับ
ค่ะ
ที่มาถ่ายทำนะครับ ขอบคุณคุณพ่อค้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ขายได้ดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ร้านลูกชิ้นนะครับ ลูกละ1 บาทนะครับผม มีให้เลือกมากมายหลายเมนูเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม โอเค ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ครับผม บ๊ายบาย <laughs>